พ่อแม่หลายคนบอกว่าทำไมดูเพจของนิกกี้แล้วทำไมการเลี้ยงลูกมันดูยากจังเลยทำไมมันถึงยากเราไม่ได้ถูกเลี้ยงมาแบบนี้ไงเราถูกเลี้ยงมาด้วยอารมณ์พ่อแม่ถูกเสมอพ่อแม่ตีกรอบเราอยู่ในยุคของโลกที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตมันน่ากลัวออกไปไหนก็ต้องระวังโทรศัพท์ก็ไม่มีเท่ากับว่าเวลาที่เราจะนัดกันมันก็ต้องแบบตรงเวลาพ่อแม่ก็ต้องใช้เวอร์ชันของการดุสั่งแล้วเราโตมาในเวอร์ชั่นของการดุสั่งตลอดอ่ะดังนั้นเวลาที่เราโดนบอกให้ทำมาตั้งแต่เด็กอ่ะเราจะคิดเองเก่งเท่ากับเด็กที่พ่อแม่เรียนกับนิกกี้แล้วไปใช้ไหมเราเน้นให้เขาคิดเองเราเน้นให้เขาพูดความรู้สึกความต้องการของเขาออกมาเราเลี้ยงแบบนี้ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เกิดอารมณ์สมองจะย้ายไปการคิดวิเคราะห์พ่อแม่ถ้าดูผิวๆนะแล้วไปใช้เขามาด้วยอารมณ์คุณใส่เหตุผลเลยพังนะเว้ยเตือนก่อนเขายัง calm down อารมณ์ไม่ได้แล้วคุณมาใส่เหตุผลเขาก็ยิ่งต่อต้านคุณเข้าไปอีกเขาก็ยิ่งปี๊ดสูงขึ้นเข้าไปอีกที่บอกว่ามันยากเพราะว่าอะไรพอถึงหน้างานคุณคิดไม่ทัน คิดไม่ทันเพราะสมองการคิดวิเคราะห์พ่อแม่กูสั่งมาตลอดกูคิดอะไรเองกูต้องผิดเพราะว่าพ่อแม่กูถูกเสมอ <laughs> ใครเป็นแบบนี้บ้างหรือโดนดับฝันเก่งมากเลยเวลาที่แบบ จะทำอะไรกูโดนพ่อแม่กูดับฝันบ่อยมากอย่างเงี้ยผิดอีกแล้วดังนั้นเราจะติดกับกับดักความคิดที่เราถูกปลูกฝังมาแบบนี้ดังนั้นไอ้ความที่มันยากเนี่ยมันไม่ได้ยากเพราะตัวเด็กแต่มันยากเพราะคุณไม่เคยฝึกสมองของคุณมาแบบนั้นมันไปต่อไม่ได้ มันแบบทำไงวะพูดยังไงวะพูดถูกไหมวะอันนี้ถูกหรือยังวะแล้ววันนี้มันจะทำลายสมองลูกไหมวะเราจะแบบสับสนแล้วเราจะแบบเยอะไปหมดใครที่แบบว่า สับสนขนาดนั้นอ่ะทักไลน์แอดเลยนะบอกเลยนะคุณไม่รู้ว่าคุณพลาดดังนั้นอ่ะคุณจะเกิดการแก้ไขอันที่ถูกได้ยังไงถูกปะดังนั้นคุณต้องมีกระจกหรือมีเพื่อนคู่คิดช่วยคุณไหมอ่ะดังนั้นทักมาคุยกันนะคะ